เราติดตามแล้วกันว่าพรุ่งนี้นะคะทิปขับรถครั้งแรกอะในสนามครั้งแรกจะเป็นยังไงแล้วกันเนาะ ตื่นเต้น ตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ที่สนามช้างบุรีรัมย์แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ทีมงานก็กำลัง brief งานแล้วก็เตรียมงานกันอยู่ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยถึงจะมีการวิ่งนะคะ วันนี้เราก็มาเปิด pit มาเปิดสนามกันก่อนนะคะ ก็เป็นงาน nexzter Race Club Track Day Rust and Race นะคะ ก็จะมีรถนะคะ ทั้งรถบ้าน รถแข่ง รถซิ่ง รถ supercar แล้ววันนี้ก็มาวิ่งกันหมดนะคะ เป็นการวิ่งแบบ track day ก็คือจับเวลาและไม่ได้แข่งอะไรกันจริงจังนะคะ ก็เป็นสนามแรกที่ทิพย์ได้ลงสนามจริงๆด้วยมีเวลาซ้อมไม่ค่อยเยอะแต่ยังไงก็จะทำเต็มที่แล้วกัน ก็เดี๋ยวพาไปดูรถที่ทิพย์ใช้ลงสนามวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันนี้ค่ะทุกคนเป็น Subaru BRZ นะคะ จริงๆไม่ใช่ของทิพย์นะ <laughs> ยืมเขามาลง ยืมเขามาลง อันนี้นะคะก็เป็น เอ็น เอ นะคะก็คือไม่มีเทอร์โบนะคะ แต่ว่าขึ้นชื่อในสนามมากก็เป็นน้องอุ๋งตัวแรงตัวโหดนะคะ เดี๋ยวพามาเจาะ detail น้องกันหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะผ้าเบรกเราใช้เป็นเฟโดโรนะคะ คาลิปเปอร์ตัวนี้เป็น AP Racing ล้อนี่คือนำเสนอมาก เอส ที ไอ Limited Edition ที่มี สามร้อยวงทั่วโลกนะคะ นี่ล้อใหม่เลย เอามาลงสนามเลยนะคะ อ่าตัวโช้คเราใส่เป็น เอ เอส ที Suspension นะคะ ส่วนยางนะคะก็เราใส่เป็น Bridgestone นะคะ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ทีนี้นะคะมีสาวๆอยากรู้ว่ารถที่เอาลงแข่งเนี่ยนะคะ อ่าเบาะเบอร์อะไรเงี้ยแล้วก็โดยปกติแล้วเนี่ยเขามีกฎที่จะต้องทำอะไรกับรถใส่อะไรกับรถบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือก็ต้องมี roll bar เนาะ เบาะนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะของ Recaro แล้วก็ที่สำคัญมากนะคะ เราก็มี belt belt แบบนี้คือ belt สำหรับแข่งนะคะ เป็น belt ที่รัดสี่จุด ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะคะ สติกเกอร์ก็ที่นี่ค่ะติดที่ ซี ทู Sticker Racing นะคะ วิ่งหลัง เอส ที ไอ ถามราคาคุณพ่อเขาได้ หกหลัก
Wow!
ภาพรถก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงนะคะ เขาก็นัดกำลังจะเดิน pit walk กัน ซึ่งเราเนี่ยเดินมาตั้งแต่ pit ที่หนึ่ง จนตอนนี้นะคะ เราเดินมาถึง pit ที่สี่สิบ แล้วเราต้องเดินต่ออีกสี่กิโลทุกคน ไม่เดิน บอกเลยไม่เดิน ใครจะไปชี้จุดชี้เลย คือมอไซค์ชี้เอาได้ไหม เราต้องเดินจริงๆเหรอวะเพชร ปล่อยยิงชุบกับพี่สิ เอายิงชุบ
แล้วแต่
ถ้าถ้าเพชรชนะพี่เดิน
เอาเลย
เอาเริ่มเป่ายิงชุบ ไปชุบอ่ะ
ผมชนะ
ไม่ต้องเดินวะ
ไปนี้ป่ะเราเดินเนี่ย
ลัดได้ปะ
ไม่ไม่
ไปไหน
นี่เราเดินถ่ายตรงนี้เดินออกไปหน้าแค่นี้ป่ะ
อ่ะได้แค่นั้นพอนะทุกคนดูแค่นั้นพอนะส่วนอย่างอื่นไปดูภาพมุมสูงเอาหรือถ้าใครอยากจะเห็นชัดๆก็มาเดินเอง <laughs> No ไหนๆก็ไหนๆเราขี้โกงเราเดินไป ที สิบสองกันดีกว่านะคะเป็นโค้งที่ต้องเบรกหนักมากนะเดี๋ยวจะไปดูนิดนึงว่าเราควรเข้าโค้งประมาณไหนถึงจะไม่แหกนะคะ ก็จะมีโค้งที่ทิปจะกลัวๆเลยอ่ะก็คือ ที สิบสอง ที สาม แล้วก็ ที ห้า นะคะ โอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วจ้า โค้งนี้นี่เองนะครับ ให้คุณผู้ชมดูสักสักโค้งหนึ่งละกันว่าการชี้จุดจริงๆมันจะมีมันจะมีสัญลักษณ์อยู่คือเส้นสีขาวอันนั้นคือจุดที่สังเกตง่ายที่สุดว่าเบรกตรงนี้นะอย่าเบรกช้าหรือเบรกเร็วไปมากกว่านี้นะให้เบรกตรงนี้แล้วก็สับเกียร์ลงตรงนี้นะแต่อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะประมาณไหนก็แล้วกันแต่ส่วนใหญ่ก็อ่ะถ้าง่ายๆก็เบรกตามเส้นขาว
อ่า
จำลองเสียงเบรก ตรงนี้ ฟุ่ม โค้ง แดกหญ้านิดนึงแล้วกัน แดกหญ้านิดนึงจะได้ไม่หลุดไปทางนู้นมาก เอาสวย
เอาสวย
ไม่เน้นเร็ว
เน้นสวย
เวลาเท่าไหร่ช่างมัน
ใช่
เฮ้ยแต่เวลาใน simulator ดีนะสองนาที
อืม
สิบสาม สวย สวย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน ว่า
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก็ได้
ของจริงได้เท่าไหร่
สี่นาที <laughs> คือคานแหละขับห้าสิบ <laughs> ขับห้าสิบแหละสี่โลสี่นาทีอืมใช่เลย แปดโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องไปประชุมนักขับก่อนที่เราจะวิ่งบนสนาม ตามเขาไปทางนู้น
เป็นไง
ตื่นเต้นอะ จะขับแล้วอะ หูไม่ได้ยินอะไรเลยอะคือให้อยู่กับตัวเองจริงๆอะ คือ หลังจากพักเหนื่อยเรียบร้อยนะคะ หายตื่นเต้น หายเกร็ง หายตัวสั่นแล้วนะคะ ก็ โอ้ยทุกคนเอาจริง ไม่รู้ว่าตัวเองวิ่งเป็นยังไงบ้าง แต่ทุกคนพอลงจากรถมาทุกคนบอกว่าเก่งมาก ทำได้ขนาดนี้เก่งมาก ก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ จริงๆอ่ะที่ฝึกขับอุ๋งเนี่ย ไอ้เจ้าอุ๋งเนี่ยไม่ถึงสิบครั้งนะทุกคน มีเวลาซ้อมน้อยมากอะขับ simulator ก็ไม่ถึงสิบครั้ง เวลาซ้อมน้อยมากจริงๆ แต่ทีนี้การวิ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะ มันก็ได้ประสบการณ์แล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าตัวเองอาจจะต้องฝึกอะไรตรงไหนบ้างนะคะ อย่างเรื่องการ shift เกียร์ down นะคะ การเข้าเกียร์ในบางจังหวะที่เรายังยังช้าอยู่นะคะ คือเอาจริงมากการลงในสนามอะเราเห็นอะเราเห็นจากภาพอะมันเหมือนขับกันไม่เร็วนะทุกคน แต่จริงๆอะพออยู่ในรถมันเร็วมาก มันเร็วแบบ คือถ้าคุมรถไม่อยู่หรือสติไม่อยู่กับตัวก็คือมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ฉะนั้นเวลาขับรถอะเรื่องสติเรื่องสมาธิอะเรื่องการโฟกัสอะคือสำคัญมากที่สุดนะคะ ก็หลังจากที่ได้ ขับรถในสนามครั้งแรกเมื่อวานนะคะ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือประสบการณ์ที่เยอะมากๆเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาแบบเต็มๆเลยก็คือความใจเย็นของตัวเองความมีสติของตัวเอง คือบรรยากาศนะตอนนั้นในตอนที่เราขับในสนามมันมีทั้งความตื่นเต้นทั้งความกดดัน มันเป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่เราแบบเป็นความฝันของเราที่เคยทำครั้งแรกอะอะไรไม่รู้ที่ลุงตุงนางไปหมดเลย แต่สุดท้ายตัวเองก็สามารถคุมสติได้ดีนะคะ ก็เป็นอะไรที่ภูมิใจในตัวเองมากๆ รับรองค่ะว่ามีสนามต่อไปแน่นอนมีครั้งหน้าแน่นอนนะคะ แต่ว่าต้องไปฝึกความคุ้นชินกับเจ้าลูกชายคันนี้ก่อนนะคะ <laughs> โอเค ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจกันด้วย แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กด subscribe channel RACEADDICT ไว้นะคะ ครั้งหน้าเราจะได้เจอกันอีกค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย